สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ ก็ถือว่ามาตามนัดนะครับในส่วนของ หย่อมความกดอากาศ สูงหรือว่ามวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะครับที่กำลังแผ่ลงมานะครับตั้งแต่ช่วง บ่ายๆที่ผ่านมานะครับหลายพื้นที่เริ่มที่จะมีลมกระโชกแรงโดยเฉพาะในโซนทางด้านภาคอีสานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับโดยลดต่ำสุด ประมาณ 8-9 องศาเซลเซียสในบางพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือในส่วนของอากาศหนาวเย็นนะครับ ลุ้นว่าจะเป็นระลอกสุดท้ายหรือเปล่านะครับส่งท้ายในส่วนของปีนี้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นนะว่าลมที่พัดลงมาจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดเอาความเย็นนะครับลงมาจากด้านบนในขณะที่โซนทางด้านภาคใต้นะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และก็ทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนตกนะครับตอนบนอุณหภูมิหนาว ส่วนตอนใต้ของ มีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับแล้วก็ที่สำคัญอ่าวไทยมีคลื่นลมแรงนะครับเพราะฉะนั้นเรือ ควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศในช่วงตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปนะครับอุณหภูมิจะลดลงเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ ประมาณดึกๆวันนี้ก็จะเริ่มหนาวแล้วนะครับโซนโดยเฉพาะทางด้านอีสานตอนบนนะครับจะเริ่มก่อน แล้วก็มีลมกระโชกแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ระวังในส่วนของอัคคีภัยนะครับระวังไฟไหม้ ก็ถือว่าเป็นลมที่อาจจะมาช่วยให้สถานการณ์ PM 2.5 ในช่วงนี้เบาบางลงนะครับ ดูในช่วงนี้นะครับเวลาประมาณเที่ยงคืนวันนี้นะครับ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทางด้านอีสานอุณหภูมิลดลงนะครับ ประมาณ 5-6 องศาเซลเซียสจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู 16 องศาเซลเซียสนะครับเลย 16 องศาอุดรธานี 16 องศานะครับแล้วก็ทางด้านหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม 14-15 องศาเซลเซียสนะครับจะเห็นว่า ลมตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามาด้านตะวันออกของภาคอีสานก่อนนะครับ มุกดาหารอำนาจเจริญสกลนครนครพนมนี่อยู่ที่ 14-15 องศาเซลเซียสนะครับพื้นที่ราบนะครับ แล้วก็ทางด้านร้อยเอ็ดยโสธร ขอนแก่นชัยภูมิ 15-16 องศาเซลเซียส ในขณะที่โซนทางด้านอีสานตอนล่างนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี 16-17 องศาเซลเซียสนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้ เห็นเป็นสีออกอ่อนๆนะครับเริ่มหนาแล้วก็ทางด้านภาคเหนือนะครับจะเริ่มที่ภาคเหนือตอนบนก่อนนะครับค่ำคืนนี้ 16-17 องศานะครับ แถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านนะครับแล้วก็ทางด้าน ลำพูนลำปางนะครับจะเริ่มหนาวลงนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ แล้วก็ลมแรงด้วยนะครับถ้าดูจากตรงนี้ลมกระโชกค่อนข้างจะแรงนี่คือในช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับ พอช่วงดึกๆนะครับดึกๆถึงเช้าของพรุ่งนี้นะครับจะเห็นอุณหภูมิลดลงฮวบเลยนะครับ ทางด้านอีสานตอนบน จังหวัดเลยอำเภอภูเรือนี่11องศาเซลเซียสจังหวัดเลยอำเภอเมือง13องศาหนองบัวลำพู14องศาเซลเซียส อุดรธานีหนองคาย บึงกาฬสกลนครนครพนม13-14องศาเซลเซียสนะครับตื่นเช้ามาพรุ่งนี้เตรียมสัมผัสอากาศหนาวสุดขั้วนะอีกรอบหนึ่งนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์17องศาขอนแก่นชัยภูมิ13-14องศาเซลเซียส กาฬสินธุ์13องศานะครับแล้วก็อำนาจเจริญ14ยโสธร14องศา101 14นะครับนครราชสีมา14องศาเช่นเดียวกับมหาสารคามนะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีประมาณ15องศาพื้นที่ราบนะครับ ยอดภูมีโอกาสต่ำกว่า10องศานะครับ ระวังในส่วนของลมกระโชกแรงนะครับถ้าดูตรงนี้จะเห็นลักษณะลมที่พัดค่อนข้างจะแรงนะครับจังหวัดน่านนะครับ15องศาบ่อเกลือ11องศาทุ่งช้าง14องศาเซลเซียส อุตรดิตถ์14องศานะครับ เชียงม่วนพะเยา16-17องศานะครับแล้วก็เชียงรายเชียงใหม่15-16องศาเซลเซียส แม่สลวย13องศาอำเภอพาน14องศาเซลเซียสอำเภอพร้าว13องศาอำเภอเชียงดาว14อำเภอสะเมิงเชียงใหม่16องศานะแม่วาง19แม่แจ่ม14อมก๋อย14นะครับ ลำพูน17องศา จังหวัดตากนะครับ20องศานะครับอุตรดิตถ์สุโขทัย18-19องศาเซลเซียส กำแพงเพชร20นะครับแล้วก็ ทางด้านจังหวัดตากฝั่งนี้นะครับก็หนานะครับ14-15องศาเซลเซียสนะครับ ทองผาภูมิ20องศากรุงเทพมหานคร21-22องศาเซลเซียส ปราจีนบุรี19สระแก้ว18องศานะครับฉะเชิงเทรา20ชลบุรี20องศาเซลเซียส จันทบุรีตราด19-20องศานะครับนี่คือในช่วงพรุ่งนี้เช้านะครับ ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอากาศหนาวแล้วก็ที่สำคัญในค่ำคืนนี้ ลมกระโชกแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังอัคคีภัยนะครับในช่วงนี้ ก็ถือว่า อุณหภูมิลดลงฮวบนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็มีลมพัดตลอดนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือนะครับ ส่วนภาคใต้ระวังฝนตกหนักนะครับฝนตกต่อเนื่องในโซนทางด้านภาคใต้สูงขึ้นมาถึงชุมพรเลยนะครับ ถ้าดูจากในวันนี้ ภาคใต้ สงขลานครศรีธรรมราชยะลานราธิวาสมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับ แล้วก็หนาวที่สุดนะครับหลังจากนั้นอุณหภูมิก็ยังคง ลดต่ำลงนะครับพอเป็นวันพุธนะครับไปดูวันพุธวันอังคารนะครับขออภัยไปดูวันอังคารที่28จะเป็นวันที่หนาวที่สุดนะครับโดยเฉพาะในช่วงเช้า เนี่ยหนาวที่สุดเดี๋ยวไปดูอุณหภูมิหนาวที่สุดในช่วงเช้านะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นนะครับในส่วนของ อุณหภูมิหนาวที่สุดนะครับ มาดูนะครับในโซนนี้ ขอนแก่นนะครับ อุดรธานี จังหวัดเลยจังหวัดอุดรธานีนะครับ12-13 องศาเซลเซียสนะครับ ขอนแก่น14องศา ภูเรือจังหวัดเลยนี่11นะครับหนองบัวลำพู12นะครับ สกลนครนครพนม12-13 องศาเซลเซียส ขอนแก่น14กาฬสินธุ์13องศาร้อยเอ็ด14องศานะครับมุกดาหาร14องศาเซลเซียสชัยภูมิ15องศา นครราชสีมา15องศานะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ14-15องศาเซลเซียสนะครับ ปราจีนบุรี21สระแก้ว18นะครับ สวนผึ้งราชบุรี18องศาเซลเซียสทองผาภูมิ17องศาจังหวัดตาก13องศานะครับ ท่าสองยาง15องศาอมก๋อยเชียงใหม่11องศาแม่เสลียง13องศา แม่แจ่ม11องศาเซลเซียสนะแม่ฮ่องสอน14องศา ชัยปราการเชียงใหม่10 11องศาเซลเซียสนะครับในช่วงนี้ภาคเหนือหนาวนะครับพรุ่งนี้วันที่28นะครับ เชียงราย12องศาพะเยา13นะครับลำปาง14แล้วก็จังหวัดน่าน11องศาบ่อเกลือ9องศาเซลเซียสนะครับทุ่งช้าง10องศา ถือว่าหนาวต่อเนื่องนะครับ2วันนี้27 28นะครับ อุ้มผางนี่13องศาแล้วก็กรุงเทพมหานครอยู่ที่ประมาณ20-21องศาเซลเซียสนะครับ จันทบุรี ตราด20-21องศาเซลเซียส ปากช่องโคราช15องศานะเพราะฉะนั้น ยอดภูนะครับยอดภูมีโอกาสที่จะต่ำกว่า10องศานะครับพอช่วงวันพุธที่29นะครับ วันพุธที่29ก็ยังคงหนาวต่อนะครับอุดรจังหวัดอุดรจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายสกลนครนครพนม 12-13 องศาเซลเซียสนะครับ ขอนแก่น14องศาหนองบัวลำพู13แล้วก็ทางด้านอีสานตอนล่างนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอยู่ที่14-15 องศาเซลเซียส ภาคเหนือ 14 องศานะครับ แม่แจ่ม 12 องศาเซลเซียส แม่เสลียง 14 นะครับ อมก๋อยเชียงใหม่ 12 องศา อำเภอปาย 11 เชียงดาว 14 ชัยปราการ 14 12 องศานะครับ อำเภอพาน 14 องศา จังหวัดน่าน 12 องศา อำเภอปัวนะครับ บ่อเกลือ 9 องศาเซลเซียส แล้วก็ทางด้านเหนือตอนล่างกลางตอนบนสุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก 15-16 องศาเซลเซียส พิจิตร 16 องศา ก็เป็นอุณหภูมิที่หนาวเย็นนะครับ หนาวอาจจะเป็นหนาวเยือกช่วงสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือนะครับ เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ